ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน EP 603 ตอน รอยเส้นทางหลวงปู่สวงของคุณธนาชู ถึงแม้ว่าจะรู้จักชื่อหลวงปู่สวงได้ไม่นาน แต่เพราะอภินิหารที่หลวงปู่ทำให้เห็น จนกระทั่งคุณธนาชูเชื่อ และศรัทธาเต็มร้อย ประจวบกับการที่เคยเป็นหมอแผนไทย เป็นอาจารย์สอนอยู่ที่กระทรวงสาธารณสุขจนเกษียณและได้เปิดร้านยา 2-3 ร้าน เปิดมูลนิธิ ที่ตั้งงบไว้ทีแรก 3 ล้านบาท แต่คนที่มาใช้บริการส่วนมากเป็นคนจน การช่วยพยุงมูลนิธิจึงทำได้ไม่ดีพอ จนหมดเงินไปถึง 3 ล้านและจำเป็นต้องปิดตัวลง แต่ด้วยปณิธานที่จะช่วยเหลือคนที่เจ็บป่วยของคุณธนาชูยังคงทำอย่างต่อเนื่อง แต่บางครั้งก็จนด้วยขอบเขตในปัจจัยของการรักษา เรื่องราวของคุณธนาชูจากคลิปที่แล้วที่จะสละทุกสิ่งทุกอย่างถ้าได้ดังที่ขอเอาไว้กับหลวงปู่สวง เรามาฟังกันไปพร้อมๆกันเลยครับ
สิ่งของต่างๆเนี่ยผมกะสละหมดแล้วนะฮะพี่ชัยเพียงแต่ผมขอเรื่องประกันไว้2ประการกับหลวงปู่เท่านั้นเองแต่ผมยังไม่ยอมจำหน่าย หรือแลกเปลี่ยนเป็นเงินตราออกมา ผมจะดูว่าสิ่งที่ผมขอหลวงปู่เนี่ย สำเร็จหรือไม่ ถ้าสำเร็จ สิ่งของมหาศาลที่ผมมีอยู่เนี่ย สร้างวัดเป็นวัดวัดเลยนะครับ
เหรอ
เป็นวัดวัดได้เลยครับองค์เดียวก็เป็นวัดแล้วฮะ มหาศาลมากครับ ผมคิดว่า สิ่งของนี้เป็นแค่ของอุปโลกขึ้นมาเท่านั้นเอง คนก็ไขว่ฟ้าจะหากันเยอะแยะ แต่คงไม่ ได้เจออย่างเรา <laughs> เรามันได้แบบปาฏิหาริย์มาทั้งนั้น <laughs> เพราะว่าด้วยความศรัทธาแล้วว่ามันมีมูลค่าคิดกันเองนะว่ามูลค่ามันอาจจะสูงแต่ก็ว่า คนเขาคิดแต่ว่าถ้าเขาอยากได้ก็แล้วแต่พี่หริชัยเอง
อย่างที่ว่าของพวกนี้ผมจะเก็บเอาไว้เพื่อให้ผมมาผมจะเก็บไว้นอกจากว่าเป็นของหลวงพ่อพุธผมจะบอกเลยว่าหลวงพ่อพุธเดี๋ยวขอสัก100
ผมก็ ครับ
องค์นะจะแจก FC เอาถูกๆพออะไรเงี้ยเอาเหรียญธรรมดาเพื่อมาแจกปีใหม่หรืออะไรเงี้ยก็จะขอท่านอะไรเงี้ยแต่บางทีท่านจะให้มาแบบว่าองค์หนึ่ง2,000
ครับ ครับ ครับ
กว่าอย่างเงี้ยให้มา20-30 องค์อย่างเงี้ยผมก็เก็บไปแจก อืม
อันนี้วัดขยูงก็ได้นะครับถ้ากับผมไปทำบุญวัดขยูงก็ประมาณ10,000 กว่าบาทมั้ง
เหรอ
ครับทำด้วยถวายนู่นถวายนี่แล้วผมก็ไปถวายพระพุทธโสธรหน้าตัก9
อืม
นิ้วองค์ใหญ่นะฮะ
อืม
ก็ประมาณ 4-5 หมื่นถวายท่านไว้
อืม
นะถวาย ทองสุกอารามเลย
โอ้สวยจัง
หลวงพ่อเห็นเอาไว้ข้างๆเลย
อืม
หลวงพ่อ
พระครู ไพโรจน์เนี่ย
ละฮะผมไม่ได้ท่านไม่
ครับ
ได้รู้จักชื่อท่านผมไปครั้งแรกไม่ได้ท่านก็ส่งนำบัตรแต่ผมยังไม่ได้อ่านท่านเลย
อืม ครับ
ก็บอกหลวงพ่อองค์นี้มีราคาสูงนะหลวงพ่อ
อืม
ท่านเอาไว้ข้างๆ
เอออะไรเงี้ย
ทีนี้ขอย้อนกลับอีกนิดนะฮะคุณพี่เรชัยครับ
ครับ
ผมขอไปที่วัดไพรพัฒนา
อืม
พี่อาชัยครับเชื่อไหมครับท่านพาผมเข้าป่าเนี่ยไปออกอะไรไม่รู้ละในป่าโอ้
โอ้โห
ไปถึงวัดไพรพัฒนา 4 โมงเย็นครับ
อือหือ
4 ชั่วโมงนะครับ เข้าป่าเข้าโอ้โหไม่รู้อะไรต่ออะไรเละไปเลยฮะ GPS เละเลย ท้อแล้วไปถึงนั่นก็ 4 โมงกว่าก็จากตรงนั้นก็ต้องมาพักรีสอร์ทไอ้ธนวัน
อ๋อธนวัน
ที่อยู่
ครับครับ
ใกล้กับวัดขยูงละหันไปเห็นอ๋อมีวัดขยูงนี่โอเคโอเคเดี๋ยวเช้าเดี๋ยวเราได้ทำบุญกัน
ครับผม <laughs>
ในใจอย่างนั้นใช่ไหมครับ
เออ
นั่นแหละครับนั่นน่ะท่านเล่นผมไม่ได้แม่ไปทอด ที่อาจารย์ประโยชน์ถ้ามาเห็นคลิปของพี่ชัยเมื่อวานเนี่ยที่ลงกับ
อืม
หลวงพ่อชอนกับอาจารย์ประโยชน์นั่งอยู่คู่กันเนี่ย
อืม ครับ
ผมก็นั่งฟัง คลิปของพี่ไปเรื่อยๆจนจบ
ครับ
ก็ ชอบอยู่วัดตาแก้ว เข้าท่าดีอยู่อะไรว่าเดี๋ยวจะต้องว่าจะไปคุยกับอาจารย์ชอนบ้างคิดตามที่พี่แนะนำ <laughs> ผมจะไปตามที่พี่
คุณธนาชูไม่เคยย่อท้อต่ออุปสรรค ในการเดินตามรอยของหลวงปู่สวง จะไปทุกๆที่ ที่ที่นั้นหลวงปู่เคยมาหรือว่าที่นั้น มีคนที่ได้เคยใกล้ชิด ได้เคยรับใช้หลวงปู่สวง
ก็อาจารย์ อะไรลืมชื่อได้แล้ว อาจารย์สมร
อ่าฮะ
ท่านก็ พอตัวอยู่นะ
เหรอ
อันนี้ก็คนใกล้ชิดหลวงปู่เลยนะ
เหรอ
ที่วัดหนองคล้านะครับ
หนองพระเหรอ
ที่หนองคล้านะฮะจะเป็นรองท่าน
อืม จังหวัด ฮะ จังหวัด
อยู่ตรงภูสิงห์นะฮะอยู่เลยจากวัดพยุงไม่เท่าไหร่ฮะ
อ๋อ เหรอ อื
ฮะ
ม
อันนี้ท่านเป็นง่ายๆฮะนอนอยู่กับพื้นศาลาหอฉัน มีเสื่อผืนเดียวนอน
อืม อืม
รองเจ้าวาดเขาอยู่กันกุฏิแต่เปล่านี่นั่นนอนมีเสื่อผืนหนึ่งหลวงปู่สวงอ่ะ
เหรอ
ไม่มีอะไรเลยอย่างนั้นฮะ
อืม
คิดแล้วก็น่าศรัทธาดีนะครับน่าศรัทธาดี
ใช่ใช่ใช่อย่างเงี้ยนะ
เพียงแต่ว่าท่าน ไม่ทราบว่าจะคุย กันสนุกขนาดไหน <laughs> ก็ไม่ทราบผมก็
<chuckles> เออ
แกเล่นทักผมตูมขึ้นมาก่อนผมก็สะดุ้งเลยอ่ะ
เออ
ไอ้หมอเทวดาหมอเทวดามามามา ชงน้ำชากาแฟกิน
อืม
ไปหยิบเหล็กไหลให้ผมเฉยเลยอะไรผมก็งงยังไม่ได้คุยอะไรกัน
อืม <chuckles> อืม
แกบอกเจ้าของมาเอาแล้วเจ้าของมาแล้ว
อืม
ผมเก็บรักษาไว้ให้อะไรต่ออะไร แกก็คุยเลยก็ถวายเป็น
อืม
ยารักษาบำบัด ท่านไปก็ จัดเรียบร้อยแล้วพร้อมที่จะส่งแล้วเนี่ยแหละครับ ก็ดีใจกับพี่อริชัยแล้วก็ได้พูดคุย
อืม ครับ
ถือว่าวันนี้ผมสมบูรณ์แบบแล้วนะดีใจแม่ควรจะค้นเจอเบอร์พี่
<chuckles> เออ <chuckles> ยังขาดอีกวัดหนึ่งขาดอีกวัดหนึ่งนะต้องมาให้ได้
โอ้ เพราะอะไรอ่ะพี่
วัดเทพสรธรรมารามบายตึกเจีย
อ๋อ ใบทุกเฉียงยังไม่ได้เข้าไปเลยนะยังไม่ได้สัมผัสกับท่านเลย
อืม นี่หลวงปู่องค์ใหญ่นี่สุดยอดโอ้โหแรงมากที่นี่แรงมาก
เหรอครับ
ครับแรงมาก
เดี๋ยวต้องไปแน่นอน
ไม่ว่าใครก็ใครแต่ละคนนี่บอกโอ้โหถ้าขอหลวงปู่นี้ได้เลย ขนาดไอ้พวกหมอดูดังๆเนี่ยบอกโอ้โหที่นี่เนี่ยสุดยอด เออ
ต้องไปแล้วต้องไปแล้วอย่างนี้
แล้วถ้าไปต้องไปกราบพระอาจารย์เทียนชัยนะฮะ
อาจารย์ทินชัยครับครับครับ
ครับผมแกนี่โอ้โหสุดยอดเลย
ได้ครับเดี๋ยวผมจะต้องไปตามที่พี่อริชัยแนะนำครับเพราะว่าได้ไปทุกเกือบทุกจุดเลือกสรรไปนะฮะเหลือวัดซับน้อยก็ยังไม่ได้เข้าว่าจะเข้ามันก็ท่านดนใจไม่ต้องเข้า
ครับ อ่า อ่า อืม
อะไรต่ออะไรอ่ะคือตั้งใจอ่ะ
วัด ตอนนี้วัดซ้ำน้อยก็ดีพระอาจารย์องค์ใหม่นี่ดีเออทำสร้างนู่นสร้างนี่โอ้โหผมเห็นแล้วเออเยี่ยมสุดยอด
ใช่ไหมครับโอ้อย่างเงี้ยผมต้องแวะไปแน่นอนอย่างนี้ก็
อืมใช่ อืมผมยังตอนนั้นที่ทำเมื่อ2-3 ปีก่อนมั้งเออผมยังทำเพลงไปให้เพลงเลยอืม
ใช่ ใช่ครับใช่ครับใช่ครับนั่นแหละ
อืม
วัดซับน้อยที่หลวงปู่ไปประจำไปพักเล่นอยู่ที่นั่นประจำแน่นอน
อืม ใช่เออแล้วก็ที่หลวงปู่ให้เจ๊น้อยไปเป็นล้านล้านอ่ะคือ10 กว่าล้านอ่ะพี่เจ๊น้อยเพิ่งเสียไปเมื่อไม่กี่วันนี้เอง
ใช่ครับ อ้าว
เออ
น้องไม่มีบุญว่า <laughs> มันฟังแกตีหวย
อื ม ใช่ใช่แกทำที่รุ่นพ่อมีแต่ให้เหรียญน่ะดังนะ
ใช่ครับแม่เนาะแกก็สร้างวัดนั้นเยอะมากนะครับวัดซับน้อย
ทางช่องท่องตำนานไปกับอริชัย จะไม่มีวันลืมผู้หญิงคนหนึ่งที่มีชื่อว่าเจน้อย ผู้ซึ่งได้เคยผูกพันกับหลวงปู่สวง และได้เคยให้ทางช่องได้สัมภาษณ์ที่วัดซับน้อย ทางช่องท่องตำนานไปกับอริชัย ขอให้ดวงวิญญาณของเจน้อย จงไปสู่ภพภูมิที่ดีครับ ธรรมดาของสังขารคือการดับ ไม่มีกลับคืนเป็นเช่นลมหวน เป็นของจริงจงจำอย่าคร่ำครวญ สิ่งที่ควรเร่งทำคือกรรมดี เรื่องราวของคุณธนาชูกำลังเข้มข้น ในคลิปหน้าเราจะมาสัมผัสปาฏิหาริย์อย่างไม่น่าเชื่อ ที่คุณธนาชูรักษาคนป่วยได้ในช่วงเวลานั้น ที่คุณธนาชูมักจะพูดเสมอว่าผมจะเล่นกลให้ดูในคลิปหน้าครับ อิลิเมียอองสวงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาลสัจจังอิลิคิเป ก่อนจากกันอย่าลืมแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวง ให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวังไร้ซึ่งทางออก ถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กันหลวงปู่สวงอาจจะช่วยให้เขาผู้นั้นเจอหนทางออกที่ดีและประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ